Danke.
Hoppala. Danke.
Ja, danke schön.
Danke.
Danke.
Habt ihr alle?
Ja, wir haben alles da.
แนวกินของเฮามาแล้วเด้ <laughs> เข้ากินนำกันสามคน แม่เฒ่าลาวกินผู้เดียว ลาวกินเอิกไก่ <laughs> ซุมข้อยก็สั่งมากินนำกันสามคนสามมื้อ นี่ก็ยังกินบ่เบิด ถ้ามันเหลือก็คือหอบเมือบ้าน
Ist, als wenn hier noch welche am Tisch sind, wa?
เด้อ คนลดความอ้วนเด้อ กินเนื้อหลายๆ ถ้าเป็นไปได้ลดข้าว งดน้ำตาล น้ำตาลนะคือถ้าเป็นไปได้อย่ากินเลย น้ำหวานน้ำหยังก็อย่ากิน แต่ว่ามื้อนี้ข้อยกินโค้กกินได้
Kann heute in mehr trinken. Ich hab
เทื่อหนึ่ง ก็คืออันนั้นเทื่อหนึ่งในอาทิตย์นี้ คืออนุญาตให้เจ้าของกินได้เบิดวันผู้เดียว นอกนั้นก็คือลดนะ โอเค กินข้าวนะบัดนี้เด้อ
Die fallen sonst um.
Ja, iss mal.
Möchtest